ถวายหรือเปล่าครับ ถวายครับถวายครับถวาย ถวายไหม
น้ำเก็บไว้ขวดสองขวดก็เป็นสิริมงคลได้ค่ะที่เหลือเดี๋ยวอาสามาเก็บพวงมาลัยเอาไปบูชาที่บ้านนะคะ
ถอยถอยถอยหลบก่อนนะพี่นะหลวงตาท่านจะกราบนะครับ ก่อนครับผู้ชายหลบครับผู้ชายหลบผู้ชายหลบ
ด้านหลังครับขึ้นไปอีกนะครับ
ผู้ชายถอยออกก่อนครับผู้ชายถอยออกก่อนจ้าผู้หญิงถอยด้วยครับ สาธุ
โอ้โหมีรถสวนลงมาเลยครับ
ปิดรถ ปิดข้างหลังไว้หน่อยจะปล่อยข้างล่างจะข้างหน้าแล้วปล่อยข้างหน้าลง
รถมาไม่เต็มลงไปขบวนครับ มีรถมาไหมครับด้านนั้น จอยวอสอง
ซ้อนกันจับไว้จับไว้สาธุ
แจ้งคำสุดท้ายด้วยนะครับ ถ่ายปิดท้ายด้วยครับ จบปสอง
ยก
ยกครับยกเลย
สาธุอันนี้ยกไม่ได้จับไว้เด้อ
มาสอง
แม่ยกไม่ได้จับไว้เด้อจับไว้จับไว้ ซ้อนกันอย่างนั้นถูกต้องแล้วครับสาธุครับ จับไว้นะ จับไว้สาธุ
หัวขบวนจากท้ายขบวน ปล่อยท้ายขบวนขึ้นไปเลยนะครับ
ปล่อยมาเลยปล่อยมาเลย
ครับผม ครับ
มันไกลจากโรงเรียนอยู่ก็ขึ้นมานะ จะมีสวนทางอยู่
2828คันสุดท้ายเป็นรถน้ำแข็งครับ6 ล้อ 4 ล้อ
ครับเยอะ ผมแจ้งหลวงตาแล้วให้พรุ่งนี้ครับ
จราจรของสพ
ครับผม ศูนย์โควิดสกลนครครับ
ให้ท้ายปล่อยเรื่อยๆเลยถูกต้องหรือไม่
ครับ พรุ่งนี้ครับป่า ครับป่าครับอยู่ในแผนพรุ่งนี้ครับ ครับป่าครับ ได้ครับ ครับป่า ก็ วันนี้วันหน้าจะได้ถึงวันนี้แหละครับน้ำมัน น่าจะประมาณถึงประมาณสิ้นเดือนครับ ถึงน่าจะถึงสิ้นเดือนครับ ครับ เก็บน้ำตาลด้วยครับ ครับป่าครับ ครับป่าครับ
ถวายหรือเปล่าครับ ถวายครับถวายครับถวายถ้าถวายไหม
น้ำเก็บไว้ขวดสองขวดก็เป็นสิริมงคลได้ค่ะที่เหลือเดี๋ยวอาสามาเก็บพวงมาลัยเอาไปบูชาที่บ้านนะคะ
ด้านหลังก็ขึ้นไปอีกนะครับ
ผู้ชายถอยออกก่อนครับผู้ชายถอยออกก่อนจ้าผู้หญิงถอยด้วยครับ สาธุ
โอ้โหนี้ก็สวนลงมาเลยครับ
ปิดรถ ปิดข้างหลังไว้หน่อยจะปล่อยข้างล่างจะข้างหน้าแล้วปล่อยข้างหน้าลง
รถน้ำที่เต็มลงไปได้ครับ
เหมือนเห็น02 102เป็น
ไปรอท่านขึ้นเขาเลยครับ
อย่าเพิ่งปล่อยลงมาครับอย่าเพิ่งปล่อยลงมา
จ้าจ้าจ้าปิดให้แล้วปิดให้แล้ว
ลงไปเลยครับ ทันแล้วครับ
หมดยังข้างหลังนะหมดยัง ให้อยู่ข้างหลังหมดยังให้ขบวนนะ
ยังไม่หมดเปลี่ยน
รถน้ำนะครับรถน้ำในขบวนถ้ามีคันใดนะครับเต็มแล้วนะฮะ ให้นำว25โรงพยาบาลเต่างอยนะครับโรงพยาบาลเต่างอยนะครับ
28ครับ
61ครับ61เน้นย้ำนะครับเวลาลงน้ำนะฮะกรณีถ้าลงน้ำนะครับขอรูปถ่ายลงลายกลุ่มได้เลยด้วยเลยนะครับลงลายกลุ่มเลยนะครับ
ครับ ตาม01 6102เป็น
2ครับ
พอดีผอ.โรงเรียนบ้านนาหลวงที่ผ่านมาท่านบอกว่าขอสัก2,000ก็ได้ครับเพราะเด็กนักเรียนประมาณ150
เดี๋ยวรถ00ฮะขอเป็นโรงพยาบาลก่อนนะครับ
ครับแจ้งให้เป็นข้อมูลเฉยๆครับยังไงแล้ว แต่ การตัดสินใจของติดตาม01เลยครับ
2ข้อความครับ61ครับ
จากอโศกสมเด็จครับรถขาวป้ายแดงเมื่อสักครู่นำรถน้ำ1คันรถไปลงที่ศูนย์พัฒนาเด็กบ้านนาหลวงกัน ตามว่าศูนย์คณะติดตามเนี่ย ช่วงนี้ดำเนินการเรียบร้อยกันเข้าสู่ขบวน42
2ข้อความครับ61กรณีว4นะฮะลงรูปถ่ายในไลน์กลุ่มได้ด้วยเลยนะครับ
ครับ
ปิดไว้ก่อนข้างหลังนะปิดไว้ก่อน จะปล่อยข้างหน้าแล้วข้างหน้ามันติดยาวแล้ว
จากโคราชก็ต้องตามมา สวัสดีป๋านั่งลงครับสาธุ
มาถึงครับมาถึงหลวงตาตามมาทันตามมาทันโคราชตามมาทัน
ป๋าไปไหนมาครับป๋า
มาถึงครับมาถึง
ป๋าไปไหนมา ป๋าไปไหนมา
น้ำเพื่อถวาย
หายไปสอง หายไปตั้งแต่กุชินารายณ์แล้วก็เพิ่งมานี่
ยกขึ้นครับยกขึ้นยกขึ้นยกน้ำขึ้นยกถุงน้ำขึ้นยกน้ำขึ้น
ท่านนั้นอ่ะท่านนี้แหละครับที่ท่านได้นำไม้ของหัวหลวงพ่อคูณ
ยกให้น้ำขึ้นยกให้น้ำขึ้นยกให้น้ำขึ้น
ขอน้ำขอนมคนท้องหนึ่งคนนะครับเสื้อคลุมสีน้ำเงินนะครับ
8ค่ะ
แมสแล้วยกแพ็คน้ำขึ้นรีบใส่แมสก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับตามมาเร็วนะยกให้น้ำขึ้นเลยยกให้น้ำขึ้นเลยครับ
ยายอีกหนึ่ง ที่ขนมบะหมี่ ข้างหลังอะไร
นี่ให้ท่านเลยให้ท่านเลยให้ท่านเลยขนมขนมเลย
ให้หมดเลยให้หมดเลยให้หมดเลยครับ
ให้ท่านเลยครับให้ท่านเลย
แก ไอ้ตำรวจนะปิดซอยครับ ให้แกปิดให้
เราเข้าใจต้องว่าที่หมายแล้วเป็นอย่างที่ต้องให้เอาขึ้นนะครับ ตามมารับให้แล้ว ตาให้ได้ เอาไปดื่มไปหยัง
ครับ
จับยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำขึ้นยกสิ่งของถวายยกแพ็คน้ำให้น้องขึ้นนะครับ
ทำไม ซื้อเผื่ออันนึงเลย
สาธุ
ยาว300อันนึง เนี่ย
ใกล้ถึงเตางอยแล้วครับ
อันละ50 บาท50 บาทก็ได้อันนี้มันลายเนาะ ซื้อให้พันหนึ่งนะ อย่าง สุพี่สุ
โมทนาบุญครับ
บางถามเรื่องแว่นสายตา
เมื่อตอนนั้นสะพานเห็นท่านเดียวเนี่ย
แม่น
มองไปเห็นภาพด้านหน้า ยอด
กระดาษครับพี่แขกกระดาษ
รูป
อ๋อ
ครับ
รูปอะไรจ๊ะ
รูปพระธาตุพนม
รูปพระธาตุพนม รูปพระธาตุพนมครับรูปพระธาตุพนมครับ
ยกน้ำรอเลยครับ
ไม่เอาเขาบอกว่าหลวงตาไม่เอา ผมไม่เอาครับ
ขออนุญาตยุติไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ